สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูพิจัยอีกแล้วนะคะ ในคาบนี้คุณครูจะมามอบหมายงานให้กับนักเรียน ซึ่งเมื่อวานคุณครูก็ได้ส่งคลิปวิดีโอนะคะ เรื่องของการกระจายตัวเลขให้นักเรียนได้ศึกษาจากคลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้ว และวันนี้คุณครูก็จะมามอบหมายงานให้กับนักเรียนนะคะ ไหนใครคิดถึงโรงเรียนแล้วบ้างเอ่ยยกมือขึ้น เหมือนคุณครูเลยค่ะ คุณครูก็คิดถึงเด็กๆ อยากให้โรงเรียนเปิดไวๆ เราจะได้เจอกันไวๆนะคะ ไหนใครได้ดูคลิปวิดีโอที่คุณครูพิจัยส่งให้เมื่อวานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูจนจบแล้ว มีใครกี่คนเอ่ย เยี่ยมมากนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอหรือศึกษาคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งให้เมื่อวาน นักเรียนก็จะทำแบบฝึกทักษะไม่ได้ แล้วก็ไม่เข้าใจนะคะ เพราะคุณครูตั้งใจทำสื่อการสอนและตั้งใจทำคลิปวิดีโอการสอนออกมาอย่างละเอียดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ดูแล้ว นักเรียนก็จะสามารถทำแบบฝึกทักษะได้นะคะ แล้วก็มีความเข้าใจนะคะ ตอนนี้นะคะก็ให้นักเรียนเตรียมหนังสือคณิตศาสตร์เล่ม1ขึ้นมาได้เลยนะคะ ใครหยิบไว้แล้วหรือใครยังไม่ได้หาหนังสือนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้หาหนังสือก็ให้นักเรียนหาตอนนี้เลย แล้วก็หยิบขึ้นมานะคะ หยิบขึ้นมาเปิดหน้า 15 นะคะ คุณครูจะมอบหมายการบ้านให้นักเรียนหน้า 15 แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่คุณครูจะให้ทำ คุณครูจะต้องอธิบายและยกตัวอย่างเพื่อให้นักเรียนเข้าใจก่อนนะคะ สำหรับคนที่หยิบหนังสือมาแล้วเปิดหน้า 15 ได้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแบบฝึกทักษะหน้า 15 ข้อที่ 1 คำสั่งให้นักเรียนเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปกระจายนะคะ ข้อที่ 1 โจทย์ที่ให้มานะคะก็คือมีเลข 3 อยู่ในหลักร้อย เลข 4 อยู่ในหลัก 10 และเลข 9 อยู่ในหลักหน่วย เวลากระจายเราก็ต้องกระจายจากหลักร้อยมาก่อนนะคะ หลักร้อยก็คือเลข 3 3 ในหลักร้อยมีค่าเท่าไหร่แล้วคะนักเรียน 3 อยู่ในหลักร้อยก็ต้องมีค่าเท่ากับ 300 นั่นเอง เราสามารถกระจายตัวเลขได้เป็น 300 ต่อไปใส่เครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ มาดูหลัก 10 กัน หลัก 10 คือเลข 4 4 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 40 นะคะ เก่งมากค่ะ เราก็ใส่เลข 40 ลงไป ต่อไปหลักหน่วยคือเลข 9 9 ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ 9 นั่นเองนะคะ เราก็จะสามารถเขียนในรูปของการกระจายได้ดังนี้ คุณครูยกตัวอย่างข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูแล้ว ข้อต่อไปให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด ยังมีอีกหนึ่งหน้านะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้า 16 นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูก่อนเช่นกันนะคะ ตัวอย่างแบบฝึกทักษะหน้า 16 นะคะคำสั่งเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกแสดงจำนวนที่กำหนดและเขียนในรูปกระจาย ข้อที่ 1 โจทย์กำหนดให้ 200 กับ 50 กับ 5 หน่วย ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกได้เลยนะคะ จะมีเลข 2 อยู่ในหลักร้อย เลข 5 อยู่ในหลัก 10 และเลข 5 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนจำนวนในรูปกระจายเลข 2 ในหลักร้อยก่อนเลยนะคะ 2 ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 200 เยี่ยมมาก ต่อไป กระจายตัวเลขในหลัก 10 นะคะ 5 ในหลัก 10 มีค่าเท่ากับ 50 นะคะ อ๋อนักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกก่อน มีค่าเท่ากับ 50 นะคะ ต่อไป หลักหน่วยก็คือเลข 5 เหมือนกัน เลข 5 เหมือนกัน แต่อยู่ในหลักหน่วย มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน อย่าลืมใส่เครื่องหมายบวกก่อนนะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 5 นั่นเอง เพราะมันอยู่ในหลักหน่วย มันก็ต้องมีค่าเท่ากับ 5 นะคะ แต่เลข 5 ตัวนี้ สีเขียว ทำไมมันถึงมีค่าเท่ากับ 50 เพราะมันอยู่ในหลัก 10 ใช่ไหมคะ ยังจำได้ใช่ไหม เยี่ยมมากนะคะ เยี่ยมมากให้นักเรียนทำข้อ 2 ถึงข้อ 15 ด้วยตัวเองนะคะ แบบฝึกทักษะของคุณครู คุณครูจะมอบให้นักเรียน 2 หน้าก็คือหน้า 15 และหน้า 16 คราวนี้มาดูกำหนดการส่งการบ้านกันค่ะ คุณครูจะให้เวลาในคาบนี้หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเปิดหนังสือแล้วก็ทำแบบฝึกทักษะได้เลยนะคะ และกำหนดการส่งการบ้าน คุณครูให้ส่งภายในวันพุธ สิ้นสุดเวลา 16 นาฬิกาก็คือ 4 โมงเย็นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีเวลา 2 วันในการทำแบบฝึกทักษะนี้ หลังจากวันพุธเวลา 16 นาฬิกา คุณครูจะไม่เช็คชื่อให้แล้วนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ส่งงาน เพราะคุณครูจะเช็คเวลาเรียนให้ตามการบ้านที่นักเรียนส่งนะคะ และคุณครูขอฝากนะคะ ไปยังผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือในการส่งงานส่งการบ้านของนักเรียนด้วยนะคะ ถ้าหากมีอะไรติดขัดหรือขัดข้อง สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาปรึกษาได้เลยนะคะ เราสามารถช่วยเหลือกันได้นะคะ และขอฝากท่านผู้ปกครองในเรื่องของการส่งการบ้านให้ตรงเวลา แล้วก็ใส่ลงในอัลบั้มที่คุณครูสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะ เวลาส่งการบ้านฝากผู้ปกครองช่วยนะคะ ดูด้วยว่ามันเป็นห้องของเราหรือเปล่า ใช่อัลบั้มของห้อง 2/1 2/2 หรือ 2/3 ไหมนะคะ ขอฝากตรงนี้ด้วยนะคะ และถ้าหากใครส่งมาแล้วแต่ยังมีรายชื่อที่คุณครูส่งไปว่ายังไม่ได้ส่งการบ้าน ก็ทักส่วนตัวมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มาสั่งงานให้นักเรียนทำ2หน้า เพราะฉะนั้นให้นักเรียนตั้งใจทำด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะ วันนี้บ๊ายบาย แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย